Fortuner โฉมแรกตัวสุดท้ายรุ่นพิเศษนะวันนี้ เก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บงานเรียบร้อยสำหรับ Fortuner ปี 07 เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับระบบช่วงล่างเครื่องเกียร์ สมบูรณ์ทุกอย่างความละเอียดของรถคันนี้ ผมว่าบอร์ดแถว3นี่อาจารย์ท่านน่าจะไม่เคยใช้นะครับถ้าผมพูดผิดอาจารย์คอมเมนต์ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่เคยใช้เลยตัวเครื่องยนต์เดินเรียบเงียบปกตินะครับฝาก FC มงคลคาหา Fortuner โฉมนี้สภาพอย่างนี้ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้มาครับใครที่ มองหานะครับอยากจะได้ Fortuner โฉมแรกตัวสุดท้ายรุ่นพิเศษ ชมในไลฟ์สดวันนั้นยังเก็บงานไม่เสร็จนะวันนี้ เก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บงานเรียบร้อยสำหรับ Fortuner ปี 07 หรือว่าปี 50 3.0 V Exclusive ตัวท็อปสุดสีขาว สวยๆแจ่มๆนะครับออโต้โฟคาไปแล้วพร้อมเก็บงานเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับระบบช่วงล่างเครื่องเกียร์ สมบูรณ์ทุกอย่าง 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทเดี๋ยวขอชมด้านหน้ากันก่อนสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับสำหรับ FC ที่นะครับ บอกว่าสอเวลารีวิวรถขอให้พี่ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยหน่อยนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 1 KD Common Rail D4D 2,982 cc นะครับเทอร์โบ นะครับ VN Turbo 163 แรงม้า นี่ นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดี ไม่มีควันแน่นๆเพราะว่าเครื่องนี้บล็อกนี้บล็อก KD นี่คือทนอยู่แล้วนะครับทนธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นโฉมแรกตัวสุดท้ายท้ายสุดเลยก็คือปี 07 2550 หลุดจากนี้ไปก็จะเป็น ไฟอยากหน้ายักษ์นะครับรถ ดูแลรักษาดีสวยเดิมนะครับรถคุณครูท่านมาแลกเอาพาโด150 ถือว่าคันนี้รักษาดีมากบอดี้โครงสร้างเดิมสนิทนะครับเดิมสนิทนะในส่วนงานสีผมมีเก็บงานมาให้แล้วนะครับแต่บอดี้โครงสร้างรับประกันความเดิมความพอใจนะครับรุ่นพิเศษชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับยางใหม่4เส้น นะ วิ่งยังไม่ถึง3กิโลเลยนะครับวิ่งไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับมารีวิว <laughs> นะ ยางใหม่4เส้นนะครับเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆใช้งานอีกยาวๆ2570 R16 จำๆกันไปนะได้สีขาว Exclusive ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเบาะรู ตัดกับลายไม้ตรงรุ่นสไตล์เขาเลยนะครับสไตล์ รุ่นพิเศษตกแต่งจากโรงงานตัดกับลายไม้เป็นเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อ full time จะเป็นรถบ้านสายเรียบหรือจะเป็นรถออฟโรดสายลุยก็ร่วมทริปกับเขาได้นะครับออโต้โฟในราคาไม่ถึง 400,000 บาทนะ 399,000 บาทได้รถคุณครูสวยประวัติดีแล้วใช้น้อยนะคันนี้นะครับ 20,000 265,000 กิโลนะครับ 265,000 กิโลกับรถ 16-17 ปี ถือว่าใช้น้อยมากนะครับภายในใช้รักษานะครับเบาะหนังแท้นะครับแผงประตูตัดกับลายไม้ ปกติถ้าใช้ไม่รักษานี่ลอกกรอบหมดแล้วนะครับลอกกรอบหมดแล้วก็เป็นตัว Full Option ณตอนนั้นนะครับเป็นตัว Full Option ณตอนนั้นเป็นออโต้ 4x4 ภายในเป็นเบาะหนังนะครับภายในเป็นเบาะหนังสวยเดิมรักษาดี รุ่นนี้ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีในตลาดแต่ผมได้ขายไปคันล่าสุดน่าจะประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับที่เป็น Fortuner โฉมแรกตัวสุดท้ายตัวเนี้ยที่เป็น Auto 4 Exclusive ตัวเนี้ย นะภายในสวยเดิมรักษาดี นะครับให้ดูตัวเบาะตัวผ้าหลังคา แล้วก็มีพรมใยบวบนะครับเข้ารูปทั้งคันนะครับฉะนั้นแล้วการดูแลรักษานี่ถือว่าใส่ใจมากนะครับเจ้าของเดิมท่านอาจารย์ก็รู้จักกันนะครับเป็น FC ที่ติดตามมานานแล้วก็เอามาแลกเอาพาโด150 กับผม ผมก็เลยขออนุญาตรับรีวิวรับดูแลในเรื่องของการขายคันนี้ส่งต่อให้กับลูกค้าคนใหม่นะครับใครที่สนใจมีรถคันเก่ามาแลกจะสดจะผ่อนจะดาว มาคุยกันนะครับเป็นไปได้ทุกเงื่อนไขเพราะคันนี้ถือว่าเป็นรถบ้านรถบุคคลนะครับรถอาจารย์ ไม่การซื้อขายไม่มีข้อจำกัดนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะครับนี่ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ นะครับการดูแลใส่ใจในเรื่องของความสะอาดนะครับนอกจากมีพรมติดรถแล้วอันนี้มีพรมใยบวบเข้ารูปให้ทั้งคัน นะครับจะฝุ่นจะน้ำหกขนมในรถครอบครัว รักษาง่ายดูดฝุ่นออกง่ายสะดวกสบายนะครับตัวนี้แถมไปให้กับรถแล้วก็ ผมให้ดู ความละเอียดของรถคันนี้ ผมว่าเบาะแถว3นี่อาจารย์ท่านน่าจะไม่เคยใช้นะครับถ้าผมพูดผิดอาจารย์คอมเมนต์ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่เคยใช้เลยตัวลักษณะการล็อกเบาะตีนตุ๊กแกแล้วก็ปีกเบาะนะครับแค่ไม่มีรอยเปื้อนรอยอะไรเลย ถือว่ารักษาดีมากเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งสไตล์ของ Fortuner เบาะห้อยข้างอยู่แล้วหน้าหลังสวยเดิม 399,000 บาท กับรถที่เป็นรุ่นพิเศษรักษาดีใช้น้อยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันยางใหม่4เส้น นะไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะใครที่มองหา Fortuner โฉมแรกตัวสุดท้ายท้ายสุดสีขาวสวยแต่งชุดแต่งมีมาให้ยางใหม่จัดเต็มภายในรักษาดีรถใช้น้อย 265,000 กิโลกับรถเกือบ 20 ปีนะ 16-17 ปี สภาพนี้สตาร์ทเครื่องอยู่เครื่องยนต์เดินเรียบเงียบปกตินะครับฝาก FC มงคลคาหา Fortuner โฉมนี้สภาพอย่างนี้ รับประกันความพอใจ นะครับวันนี้ส.ศักดารีวิวแบบกระชับชัดเจนจัดให้แล้วสนใจปรึกษาสายตรงที่ 084 036 9999 นะครับ 084 036 9999 เบอร์โทรแล้วก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับทักไลน์ถามได้โทรสอบถามได้ที่ส.ศักดามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหาใช้อยู่ช้าไม่ทัน Fortuner Exclusive ปี 07 ปี 50 399,000 บาทสวัสดีครับ